สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกัน แบบกล้วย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  ต้นกล้วย กล้วยนา หน้าแล้งฤดูใบไม้ผลิหน้าแล้ง นี่มีแต่ปี มื้อนี้ยายฤทธิ์ว่าสิเอาไปหมก ใส่หมูสามชั้น พี่น้องว่าดีบ่จ้า หมกใส่หมูสามชั้นเนาะเรื่องกล้วยกล้วย อยู่ บรรยากาศบ้านบ้าน บ้านนอกเขา บรรยากาศแบบบ้านบ้านของเขา อันนี้อยู่ใต้ร่มมะขาม แล้วก็อยู่ ข้างบ้านยายฤทธิ์ ต้นกล้วยเรื่องกล้วยกล้วยธรรมชาติกล้วยกล้วยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮ็ดหมกใส่หมูสามชั้น แซ่บแซ่บพี่น้องว่าบ่ หมกใส่หมูสามชั้นแซ่บแซ่บเด้เนี่ยเนาะ บ้านยายฤทธิ์ธรรมชาติแบบบ้านๆเลย กล้วยกล้วยอันนี้ก็ใบ ห่อใบตองเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังได้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ อาหารบ้านๆเฮา อาหารอยู่ใน ฮั้วในสวนเฮาว่าแม่นน้องแมว พูนอาหารอยู่ในฮั้วในสวนเฮา มีบักฮุงก็ตำบักฮุง มีกล้วยก็ ปลีกล้วยก็ออกมาเฮ็ดเป็นอาหาร หมกนั่นหมกนี่ได้ผักขี้เหล็ก ต้นผักขี้เหล็กก็แกงผักขี้เหล็ก ต้นเลี้ยวไปหั่นก็กอไผ่มีหน่อก็แกงเฮ็ดซุป น้ำหน่อหลายๆหน้าฝนหน่อหลายๆก็เฮ็ด หน่อไม้ส้มไว้อาหารบ้านเฮามะละกอก็อยู่หน้าบ้าน มะละกอก็สับๆตำๆบักม่วงเบา บ่ทันได้กินให้เพื่อนๆเบิ่งก็กินให้เบิ่งเป็นบางส่วน บักม่วงเบานี่ก็คือ ออกจำหน่ายได้ เนาะค่ะบักม่วงเบาก็ออกจำหน่ายได้รสชาติ บ่เปรี้ยวมาก บ่เปรี้ยวหลายขนาดคนบ่มักกินส้มก็ยังคือบ่เปรี้ยวหลายแซ่บกลมกล่อม แม่ค่ะมะม่วงเบา เนาะค่ะก็อยู่ในสวน ช่วงนี้ก็กำลังเก็บผลผลิตกำลังพอได้ เนาะค่ะบักม่วงเบาก็แซ่บหลายนั่นล่ะก็ว่าไปตามกาลผู้ใดอยากกินก็ ใต้โพสต์ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็บักม่วงนำบ้านก็บ่อึดบ่อยากบักม่วงอยู่สวนอีก อยู่สวนก็สิมี บักสีดาบักสีดาก็สิเก็บได้ช่วงเดือนเมษา บักสีดาไส้แดง เก็บได้ช่วงเดือนเมษา ค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะเป็นเก็บมะม่วงเบามะละกอกะหล่ำปลายตามฮั้วตามสวนเนาะค่ะก็สิมีคนดูแลอยู่ เพิ่นดูแลให้พอยายฤทธิ์ก็ดูแลบ่ไหว ดูแลบ่ไหวสุขภาพร่างกายเนาะถึง อิหยังก็มาหลายๆอย่างหลายๆแนว ก็คอยเฮ็ดไปทำไปเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ กับชีวิตบ้านๆเฮาเฮ็ดนิดๆหน่อยๆ เฮ็ดไว้เกษียณพออยู่ได้เนาะค่ะ อยู่โคกหนองนาก็สิมีบ่อปลา บ่อปลานิลบ่อปลาตะเพียนเนาะค่ะเพื่อนค่ะ นั่นล่ะค่ะก็สิ มีอิหยังอีกเยอะแยะมากมาย ปีนี้ก็ว่าสิ อันนั้นโครงการไว้นะคะพออยู่พอกินปลูกฝังไว้ให้ลูกให้หลาน เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน อย่างพ่อใหญ่กับยายฤทธิ์ก็พออยู่พอกินปลาโตเดียว ก็อยู่อิหยังก็อยู่จั่งซี้แหมค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮ็ดไปเนาะ เฮ็ดไป เฮ็ดก็ได้กินบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินสองคนตายายก็จั่งมื้อนี้ก็อาหารแบบนี้ รสชาติบ้านๆเด็กก็สิบ่ค่อยมักปีกล้วยแต่ยายฤทธิ์มักปีกล้วยบางคนเพิ่นก็อาจสิบ่มักหมกใส่หมูสามชั้นนี่โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองเฮ็ด เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะแกงขี้เหล็กนี่ก็ แซ่บหลายๆอย่างหลายๆแนว ก็วิถีชีวิตวิถี บ้านๆเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆเฮาก็เฮ็ดไปมีหยังเฮ็ดมีหยังกิน ก็กินไปเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ ทุกคนที่รับชมยายฤทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ